สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ห่างหายไปหลายมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขเด็ดเลขดังเลขแม่นกับว่าดีเอามาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนานๆมาลงที่หนึ่ง ผ่านไปสองมือ บ่ได้ลงคลิปให้เลย ขอโทษจ้ะพี่น้องจ้ามามาเบิ่งตัวเลขเบิ่งเลขเด็ดกันของมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี หกหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มิสเตอร์บอล หรือบอลคนหนุ่มเหนือค่ะพี่น้องค่ะ อันเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดนะคะพี่น้องเด้อเลขเด่นเพิ่นเด่น หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม ตัวรองเพิ่นหกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้า เลขสามตัว ขีดเส้นใต้สีแดงๆไว้คือห้าเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แปด แล้วก็ห้าแปดสาม หกเจ็ดสาม อ่าหลักร้อยเพิ่นใส่หากับหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นตัวหนักก็คือเจ็ดสามกับแปดสาม ตัวรองกับหกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากผลงานการคำนวณของ เอสมิสเตอร์บอลค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกทุกแอดทุกทุกท่าน ต่อไปเป็นหวยแอดทาร่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่างวดนี้สิออกมาหลายใบเหลือเกิน ของปลอมเยอะแยะ แอดท่านนี้ เขามาได้สามสี่งวด อ่าเลขสามตัวกับเขาเลขสองตัวกับเขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดทาร่าขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะเนาะ อันใดของจริงของปลอมก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันมาหลายใบซะเหลือเกิน ก็ อ่า คัดคำนวณว่าอัน อันนี้น่าจะแท้นะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ลงก่อนหน้านั้นมาแล้วมีอยู่สามใบค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ฮู้ว่าของจริงหรือของปลอมเนาะ ยายวันก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมใบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า สี่เก้าก็ชนกับแอดเบิ่งหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของเล็บคนรักงู งวดประจำวันที่สิบหกเดือน กรกฎาคมกับเขางวดวันที่หนึ่งกับเขา งวด ก่อนหน้านั้นกับเขาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเลขสองตัวล่างนะคะพี่น้องเด้อ วันที่สิบหกกรกฎาคมเขาหกสอง งวดนี้เพิ่นให้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมให้สองเจ็ด เจ็ดสอง สองแปด แปดสอง เจ็ดแปด แปดเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวสามหาง แต่ดินล่าง แอดอีกท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าวิ่งสุวิ่งศูนย์กับสองล่างค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิมีสองเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสองกับแปดสอง เจ็ดสองแปด แปดสองเจ็ดนี่คือสีอันค่ะพี่น้องค่ะ เป็น เลขวันเกิดของ ล่อสิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวย